Mercedes-Benz GLC นะครับตัวนี้ครับผม ติดตั้งตัวแร็คหลังคาขนาดเมตรยี่สิบนะครับ ของแครี่บอยครับพร้อมชุดขาจับก้ามปูนะครับผม นี่ครับนี่เข้าราวตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับร้าน TATUMrack ครับผมวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งครับผม พาทุกท่านมาดูกับรถ Mercedes-Benz ครับผมคันนี้เลย Mercedes-Benz GLC นะครับตัวนี้ครับผม ติดตั้งตัวแร็คหลังคาขนาดเมตรยี่สิบนะครับ ของแครี่บอยครับพร้อมชุดขาจับก้ามปูนะครับผม นี่ครับนี่เข้าราวตรงนี้เลยครับ เหมาะเหม็งเลยครับ นี่ หล่อๆแบบนี้ครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับ จะดูว่ามันลงตัว แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปด้วยครับ สำหรับท่านใดครับที่มีรถ Mercedes-Benz ต้องการจะติดแร็คหลังคานะครับหรือรุ่นต่างๆนะครับ สามารถสอบถามได้ครับที่ร้าน TATUMrack ครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม แปด หก เก้า แปด สี่ ครับ ครับผมแล้วกลับมาอีกครั้ง อี พี หน้านะครับมาดูนะครับว่าเราจะพาไปดูรถอะไรต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ